นี่ ทางเข้านะครับแกรนด์แคนยอนคีรีหรือแกรนด์แคนยอนอยู่ชลบุรีนะครับแกรนด์แคนยอนเมืองไทย วันนี้วันธรรมดาครับคนก็ รถก็ ค่อนข้างหนาตา
ไปเองเดี๋ยวออกมา โทรไปด่านั่นเช้าเลย อุ้ย
ทานน้ำกันนะคะ
เราโดนปรับนะเดือนเดือนร้านไม่เปิดตีห้าบริการพนักงานในโรงไม่ได้เราโดนปรับวันละห้าพันนะ
ไม่บอกจะถึงจะขายได้ไหม ครับ
อยากกินน้ำอีกแล้วเหรอ จุดคัดกรอง
โอ้มีที่นั่งด้วย
โอ้มีที่นั่งด้วยตรงนี้เหรอ กินข้าวไหมล่ะ
ไปส่องดูก็ได้
หืม
ไปส่องดูก็ได้
ไปไปส่องดูสิ ตรงนี้น่ะ โอ้โห
สูงมาก
เฮ้ยข้างล่างหิวนะนะโม
หิว
ตกลงไปเรียบร้อยเลยเหลือแต่ชื่อ
หนูเจ็บหู
หืม
ตกตกลงไปตายเลยนะ
ครับตกลงไปตายเลยไม่เหลือเลยเหลือแต่ชื่อ ไปเราไปทางซ้ายก่อนที่ไปทางโน้น
พ่อ พ่อครับ
ครับ
ถ้าหมูตกตรงแล้วอ่ะแล้วหมูก็จมน้ำแล้วหมูก็ตายเลย
ใช่แล้วไง
ตายอยู่กลางน้ำ
ก็อย่าตายสิไป เดินดีๆเดี๋ยวมันจะตก นำทีมท่านผู้ชมไปเที่ยวเลยไป
มาทางนี้ลูกนี่นี่ทางนี้ค่ะ
มาทางนี้
ค่ะ
มาทางนี้ ไปเดินเดินนำหน้าเลย ครับ ประวัติโดยสังเขปแกรนด์แคนยอนชลบุรี โอ้มีอดซ่าชีละพร้อม อ้าว
จับได้แน่นนะ
แน่นหนึ่งสองสาม ฮึบ โอ้ ฮึบโอ้มันนี่เป็นทหารเด้อครับเนี่ยใส่กางเกงทหารเลย
ทหารบก
ทหารบก
ทหารเขียนนี้
ทหารเขียนนี้
ม้วนบ่ ไปม้วนแล้วก็เดินต่อ
อยากเล่นดี
พอแล้ว
ไปเดี๋ยวค่อยมาเล่นไปต่อ
แล้วค่อยมาเล่นไป
พ่อ
ไปครับ
วันนี้หมูหันตาแล้วแล้วหมูจับอันนี้ข้างเดียวได้ด้วย
ครับเก่งมาก หลบบอสหลบจักรยานพี่ด้วยข้างหลัง ไปลงไปดูตรงนี้หน่อยเนี่ย นี่นะครับแต่ยังไม่ใช่จุด ชมวิวนะครับตรงนี้ จุดชมวิวเราต้องเดินเข้าไปอีก จุดชมวิวที่สวยแกรนด์แคนยอน ตรงนี้อันตรายมากเลยเนี่ย มีแค่เชือกกั้นไว้นะครับ ข้างล่างเหวเลยนะเนี่ยนะโม
ถ้าตกลงไป
ตกลง
ไปด้านบน
ตายเลยนะเนี่ย
อะไรนะครับตกลงไปเป็นอะไรนะ
ตกลงไปตายเลยนะเนี่ย
โอเครู้ว่ามันตายก็อย่าไปใกล้มันนะครับไป
มาพี่ครับมา
เราเดินไปเรื่อยๆข้างหน้า
ไปตกลงไปตายเลยเหรอกลัวไหมครับ
หัวครับ
โห กลัวเหรอ
ไปไปตัวไปดูจุดชมวิวเลย
โมบอกกลัวครับ
มันนี่คนคือหลายป่ะเนาะ
คนหลายวันนี้
วันนี้คนเยอะนะครับวันธรรมดานะครับไม่ใช่วันหยุด แต่ว่าคนเยอะอยู่นะครับ ว้าวตรงนี้ก็สวยอยู่ นี่ไงแต่มันน่าเสียวมากเลย ข้างล่าง
ไม่แดงเยอะ
หมูมีแรงเยอะก็รอท่านผู้ชมก่อน นี่ครับเราต้องเดินเลียบทางรถไฟมานะครับ จุดชมวิวจะอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไอ้หนุ่มเกือบแตะไป ไอ้หนุ่มเกือบแตะนะโมบาร์เบอร์ไป อืมเกือบเฮีย โอ้ ไป เดินไป นี่จะถึงแล้ว ข้างหน้าเรา จุดชมวิว ตรงนี้ก็ชมได้ แต่มีแต่ปลาฮะ
หน้าผาหนึ่ง
จะไปใต้แล้ว
มามาไป
มันคืออีกหน้าผาหนึ่ง
ครับ
อืม
อีกหน้าผาหนึ่ง
ไป
แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ยนะโม
หนาวหนาว
นี่อะไรครับเนี่ยขวามือเราเนี่ย ก่อนถึงจุดชมวิว อันนี้เป็นศาลนะครับ ไม่มีชื่อเลย ไม่รู้ศาลอะไรนะครับตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็ หนาตาอยู่ครับ อืม โมรถไฟมานะโม อยู่ติดทางรถไฟนะครับเนี่ย ว้า บายบาย บายบายรถไฟบายบายรถไฟ ไปแล้วรถไฟไปแล้วอ่ะบ๊ายบายรถไฟด้วย เจอกันใหม่ครับ
หนูอยากขี่รถไฟ
โอ้ยขี่ไม่ได้ รถส่งสินค้าเนี่ยรถไฟน่ะ นี่ตรงนี้เลยจุดชมวิวเรา
พ่อ
โอ้โห มันน่าเสียวมากอย่าไปใกล้นะครับ
พ่อ พ่อครับ
ครับ
ถ้าคุณพ่อจะพาไปขึ้นรถไฟแล้วต้องใส่ตั๋วก่อน
โอ้ตรงนั้นมีน้ำตกด้วยนนน่ะ
เอออันตราย
นนน่ะ
เออตรงนั้นน้ำไหล
พ่อ
น้ำไหลนะมันเป็นน้ำไหล
พ่อ
มาทางนี้นะ
เราเดินไปดูไหม
แม่
นั่นน่ะน้ำมันจะไหลลงมาช่วงนู้นน่ะ
ถ้าคุณพ่อพาหนูไปขี่รถไฟไม่ต้องถือตั๋ว
ไหลลงนี่น่ะ
มันไปไม่ได้มันเดินไปแค่นี้ อันนั้นมันอยู่ทางนู้น
โอ้โหสวยมากเลย นี่ครับแกรนด์แคนยอนเมืองไทยหรือแกรนด์แคนยอนคีรีนะครับที่อยู่ชลบุรีนะครับ
ไหล
สวยจังเลย ไป กลับได้แล้วนะโมไป ไปเดิน อ่านะโมบายบายท่านผู้ชม เจอกันใหม่นะครับ
กันไหมนะครับ
บาย